สวัสดีค่ะ ครูแอปนะคะหลังจากที่ไม่ได้อัดวิดีโอมานานมาก วันนี้ขออนุญาตมาอัด วิดีโอรีวิวการทำ Personal Color Analysis นะคะ ซึ่งวันนี้เรามี guest ที่น่ารักอีกหนึ่งท่านก็คือคุณแววนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณแววนิดนึงดีกว่าว่าเออทำไมถึงสนใจ Color analysis แล้วก็ มารู้จักครูแอปได้ยังไงคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแววค่ะ ก็สนใจเอ่อ Personal color analysis เพราะว่าเอ่อเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้าเนาะแล้วก็เป็นคนสนใจพวกว่า
อืม
เอ้ย เราจะแต่งหน้ายังไง หรือแต่งตัวยังไงเพื่อให้ให้เหมาะสม แล้วก็ดูดีที่สุดค่ะ ก็เลยเอ่อมาเรียนกับครูแอปค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา
And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the
โอเคค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าในสี่ฤดูหลักคุณแววมีแนวโน้มที่จะเป็นฤดูไหนนะคะ สรุปแล้วนะคะคุณแววนะคะเป็น cool winter นะคะ ก็จะเป็นอันที่ทำให้ดูดี เราก็เลยเอาลองมาเทียบกับอีกสีหนึ่งนะคะ Autumn จะรู้สึกว่าอันนี้จะทำให้แบบดูมีอายุขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่สวยที่สุดก็ เป็น cool winter นั่นเอง
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดความน่าไหวนะคะของ guest ของเรา วัดความน่าไหวคืออะไรก็คือ contrast นั่นเอง
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all.
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ผลสรุปออกมาว่าคุณแววเป็น Cool Winter นะคะ อ่ะเราก็เป็นยังไงบ้างคะลิปหรือว่าอะไรที่มีตรงบ้างไหมคะ <laughs> หรือต้องโละ
ก็ก็ต้องโละนิดนึงค่ะใช่เพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคน
อืม
warm color
อืม
มาก็เลยซื้อออกแนวเป็น
โทนร้อน
เอ่อสีโทนร้อนใช่ค่ะแต่ว่าก็อย่างน้อยก็จะได้กลับไปปรับได้ค่ะก็วันนี้สนุกมากค่ะ
โอเคค่ะ ก็หวังว่าการช้อปปิ้งอะไรมันจะสนุกขึ้นเมื่อเราได้รู้สีที่ใช่ของเรา
อ่าใช่
ไม่ต้องซื้อสีที่ผิดนะคะ บางคนก็หลายคนจะซื้อสีเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องสำอางมาตามรีวิว
อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่สีที่เหมาะกับเรานะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า ให้ไปลองกับตัวเองก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะสีนี้มันเข้ากับเราหรือเปล่า แต่สิ่งแรกที่ควรจะต้องรู้เลยก็คือสี personal color ของเรา ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เปรียบเหมือนหน้าตาที่แต่ละคนไม่มีใครเหมือนกันนะคะ ถ้าเราได้รู้สีที่มันใช่ มันก็ทำให้การเลือกซื้อเสื้อผ้าต่างๆไม่เปลืองเงินเนาะ เพราะว่าซื้อมาแล้วไม่ต้องทิ้ง แล้วก็ทำให้เราดูดี มีแต่คนชมมากขึ้นด้วยนะคะ เอ่อ ก่อนไปนะคะ ก็ขอบคุณคุณแววมากๆที่วันนี้มาเป็น guest ให้เรา แล้วก็หวังว่าหลายๆคนนะคะ สามารถ ติดต่อจองคิวของครูแอปเข้ามาได้นะคะ ทางหลักเลยก็คือทาง ไลน์ แอดนะคะ แอดมาที่ ตัว at sign นะคะ Crewabs C R E W A B S เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ พิมพ์ไว้ให้นะคะ นอกจากนั้นสามารถดูผลงานนะคะ ได้ทาง YouTube ไอ จี แล้วก็ TikTok นะคะ ชื่อ ครูแอป เหมือนกันนะคะ ส่วน Facebook นะคะ สามารถตามได้เช่นเดียวกัน หรือว่าอยากจะส่งข้อความมานะคะ เพื่อสอบถามคิวว่างก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ทาง ไลน์ จะสะดวกที่สุด ก็ยังไงขอบคุณคุณแววอีกรอบ แล้วก็หวังว่า ท่านที่ดูอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็ยังไงจะได้มาเจอกัน แล้วก็หวังว่าครูแอปจะมีโอกาสได้ทาบสี วิเคราะห์สีให้นะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ